เอามา พอได้ บ่ได้ พอได้จ้ำบ่นะ โอ้ย มีน้อยเดียวเนาะ มันโยดเนี่ย
โอ้
มัน
น้อยเดียว
ถืกไฟบ่คะ
เสียดายเนาะ มันฮ้อนเด้
มันยังหน่อยๆ มันแม่นบ่ได้ ไว้แต่หุง ไว้แต่หุงเอาอันนั้นมัน
เสียดาย
ทั้งหมดก็กินพร้อม
มันโดนติ
เพราะว่ามันโยดพุ้นน่ะ แผ่นมันจับอยู่เทิงเห็นบ่ เอาออกแล้วหมู่มันสิเข้า มันนี่ขี้ มันต้องเอาขี้มันออกนะ ไว้แต่หุงบ่ ไว้แต่หุงเอา ไว้แต่ใส่
เห็นแต่เขาเจ้าว่าหุงซั่น
เออ หุง
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อันใส่หม้อนึ่งหั่นละ มันความร้อนมันก็ผ่านลงย่อยลงใส่หม้อนึ่งหั่นละ
อันเฮานึ่ง
นึ่ง
เดี๋ยวเฮาก็เอาอยู่หม้อนึ่ง
เออ เอาอยู่หม้อนึ่ง
มันสิเป็นแผ่น
มันสิเป็นแผ่น
อ๋อ
เป็นน้ำหวานมัน
โอเค โอเค
ตุ๊กแก
จั่งได้แล้วว่าอันวืนๆ มาเนาะ ไปนี่ เอามันวืนหนี เอาวืนเข้าเนาะวะ
เสียดาย
อยากซิมบ้าง หอมบ่ ถืกไฟแล้วหอมบ่
ถืกไฟเลย บ่ได้ถืกไฟเด้
นั่งสานแหอยู่แล้วว่า เอามันคือบ่ผ่านไป มันยังอยู่อันใต้ต้นบักอันขี้เหล็กนี่ว่าซั่น
โอ้ย เสียดายแล้วลูกน้อง ไปใส่บุอาลาดแล้ว ใส่เนาะ
ปาด หมด
ปีหน้ามันเคยมา
เคยมา มา มา แล้วผมสิบอกเมียของแม่นะ ของนบัตรผมอาจจะเมียอยู่
บ่เห็น
ผมสิอาจจะเอาไว้นี่นะ
จ้ะ
เอาเลี้ยงกันไว้นี่
หามัน
คือสิบ่อันนี้บ่ เออ มันเข้าอยู่แล้ว เว้าพื้นมันเข้านะ
แงง
เสียดายมัน เอ้า
ของอันอยู่ใต้เถียงพ่อใหญ่เสิร์ชนั่นบ่
เออ เข้าแล้วอันนั้นก็ได้
จ้ะ
บ่ทันได้เห็นอยู่อัน
กายไปอันคุณแม่กินนู่น
เห็นอยู่นั่นบ่
เอ้า มันอัน
<laughs>
อยู่นี่ก็มีตัวเนี่ย
กล่องลำโพง
มันเที่ยวอันลุบออกลุบเข้าอยู่
โอ้ย คันซั่นฮังบักใหญ่ส่ำกัน ฮังนั้นสิได้อยู่ประมาณ 4-5 ขวดพุ้นนี่นะ เดี๋ยวผมสิมาเอาอยู่มื้อ ผมเกี่ยวข้าวก่อน
จ้ะ
สิได้เอาส่ำนี้ละ
นานมาเอาไรมดไปกวนเด้อ แม่น ย้ายอีกดิติ
มดแดงมาแล้ว